สวัสดีค่ะ ปิ่นทิพย์พาแดกนะคะ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยว ร้านใหม่จ้ะเฮ็ดใหม่นะคะ อยู่หน้า ม.กาฬสินธุ์นะคะ เป็นร้านที่บ่เคยมากินมาก่อน
ที่ว่าผู้ขายก๋วยเตี๋ยวพร้อม
อยากรู้ว่าแซ่บบ่นะคะ
ขายพร้อมบ่
เดี๋ยวต้องลองชิมก่อนนะคะ แล้วก็บ่ได้ขายแค่ก๋วยเตี๋ยวนะคะมีตำสารพัดตำพร้อมนะคะ
ขายดีบ่ล่ะเพิ่นว่า
เอางวดรถ
ต้องพิสูจน์ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะคะ
ตู้มันเดือนละ 18,000
ป๊าดปานนั้นน่ะ มันคักแท้งวดก็ได้
โอ้โฮพี่น้องคะ จุดขายของร้านนี้ค่ะ
รถตู้เป็นล้านเลยเนาะ
อืม
ช้อนจ้ะช้อนที่บ่คือชาวบ้านชาวเมือง <chuckles> ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านแรกที่มีช้อน อลังการกว่าหมู่เด้อจ้ะเด้อนะ
แล้วเฮ็ดถือค้างมันขายน้ำมันก็พอได้ มันสบายมันวนแล้ว
ตำทะเลอีกหนึ่งจาน
นัดละงวดอยู่ โอ้ย
แต่อั่น บ้านอยู่ชลบุรีมันก็ปล่อยให้เขาธนาคารยึดซื่อซื่อนี่
หือ
น่ากิน น่ากินมาก น่ากินมากๆร้านนี้ แนะนำพี่น้องเด้อจ้ะผู้ใดแบบ
เขายึด
แวะมาแถวหน้าม.กาฬสินธุ์นะคะ ร้านนี้คือแบบน่าลองแซ่บ
บ่จ่ายงวดไปต่อ
อ๋อก๋วยเตี๋ยว ก็จะเฮ็ด ก๋วยเตี๋ยวโอ้โฮ น้ำก๋วยเตี๋ยวสุดยอด เห็นจั่งซี้ล่ะคิดพ้อเรากันก๋วยเตี๋ยว